สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำนักทนายความบิวปายินดีให้รับปรึกษาด้านกฎหมายค่ะ
ค่ะดิฉันขอสอบถามทนายเรื่องเอ่อทักค่าทักษะแล้วก็ค่าฝีมือนะคะคือทางบริษัทของเรานะคะก็จะมีการจ่ายค่าทักษะค่าฝีมือเอ่อที่ต่างจากค่าจ้างอะค่ะเช่นพวกค่าสื่อสารภาษาอังกฤษสามสิบบาทค่าฝีมือเชื่อมวันละห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้ดิฉันก็มองว่าเป็นเงินที่จ่ายค่าตอบแทนการทำงานระหว่างเวลาทำงานปกติอยู่แล้วอะค่ะก็น่าจะเป็นค่าจ้างนะคะแต่ว่าต้องนำมาคำนวณค่าล่วงเวลาเวลาด้วยหรือเปล่าคะ
การจ่ายค่าทักษะค่าฝีมือในลักษณะดังกล่าว ถ้ามีการจ่ายเป็นจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนนะคะ แล้วก็ไม่มีใบเสร็จหรืออะไรมารับรองยืนยันการจ่ายนะคะ ลักษณะดังกล่าวก็จะถือว่าเป็นค่าจ้างนะคะ แล้วก็จะต้องมีการมาคำนวณค่าล่วงเวลาด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดในทำในกรณีลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็จะทำให้บริษัทได้รับผลกระทบนะคะ เพราะว่าต้องจ่าย ถ้าเกิดมีบริษัทเกิดปัญหาขาดทุนหรืออะไร แต่ก็ต้องจ่ายเงินส่วนนี้ให้กับลูกจ้างอยู่ดีนะคะ และอาจจะมีผลถึงการฟ้องร้องในอนาคตหากไม่มีการจ่ายค่ะ ดิฉันก็ขอแนะนำให้ลองเปลี่ยนมาเป็นเอ่อสวัสดิการช่วยเหลือค่าอาหาร ค่าน้ำดื่มส่วนตัวสำหรับพนักงานที่มีการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานลักษณะพิเศษ ซึ่งแตกต่างจากเอ่อลักษณะงานปกตินะคะ เนื่องจากว่าการจ่ายค่าเหล่านี้ก็คือจะเป็นการจ่ายนอกเหนือเวลาทำงานนะคะ หรือเป็นช่วงพักเที่ยงก็จะได้ไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างนะคะ แล้วก็ช่วยลดปัญหาหรือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตกับบริษัทได้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อทีนี้เรื่องค่าโทรศัพท์เหมาจ่ายอะค่ะอยากจะปรึกษาทนายนะคะว่าแบบคือที่บริษัทของเราเนาะก็จะมีการจัดแบบจัดโทรศัพท์มือถือให้พนักงานอย่างนี้เอ่อร้อยคนคนละเครื่องอยู่แล้วแล้วก็จะมีการจ่ายแบบเหมาจ่ายค่าโทรศัพท์ให้พนักงานคือรายเดือนเดือนละสองพันบาทนะคะแต่บริษัทก็มีแผนว่าแบบจะมีการเลิกจ้างพนักงานสักประมาณยี่สิบคนนะคะแล้วก็จะนำค่าโทรศัพท์ที่ว่าเดือนละสองพันนะคะมาคำนวณค่าชดเชยด้วยอะทนายว่ามันโอเคไหมคะหรือว่ายังไง
เอ่อถ้าเกิดมีการนำมาชดเชยด้วยก็จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของค่าจ้างนะคะ ก็ในบางบริษัทนะคะพนักงานอย่างเช่นพนักงานขายนะคะก็คือจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ในการทำงานอยู่แล้วนะคะเพื่อติดต่อประสานงานกับลูกค้านะคะเพื่อในใช้ในการเอ่อขายสินค้าให้กับนายจ้างนะคะหากว่ามีการจ่ายค่าโทรศัพท์นะคะเอ่อเท่ากันทุกเดือนแล้วก็ไม่มีใบเสร็จนะคะถ้าเกิดนำไปฟ้องศาลเออศาลก็จะมองว่าเงินเหล่านี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของค่าตอบแทนการทำงาน หรือเรียกว่าเป็นค่าจ้างนะคะ ถ้าเกิดนายจ้างรู้รู้สึกว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นนะคะ เราต้องนำมาคำนวณค่าชดเชยด้วยนะคะ ซึ่งมันจะทำให้นายจ้างต้องเสียเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราอาจจะหลีกเลี่ยงก็ได้นะคะ จะต้องมีเงื่อนไขต่างๆ ดังนี้นะคะ
ตัวอย่างการเขียนเงื่อนไขเรื่องเงินช่วยเหลือค่าโทรศัพท์ เงื่อนไขการจ่าย หนึ่ง พนักงานที่ออกไปทำงานนอกสถานที่และใช้โทรศัพท์มือถือส่วนตัวเพื่อติดต่องานกับบริษัทสามารถเบิกค่าโทรศัพท์ได้ตามจริงแต่ไม่เกินเดือนละ สามพัน บาท สอง ให้นำใบเสร็จรับเงินค่าโทรศัพท์มาระบุชื่อลูกค้าหรือบุคคลที่ติดต่องานระบุวันที่เวลาจำนวนเงินที่ใช้ให้ผู้บังคับบัญชาตรวจสอบรับรองก่อนการเบิกเงินในแต่ละเดือน สาม พนักงานที่มาทำงานสายหรือหยุดงานร่วมกันตั้งแต่ สิบห้า ครั้งขึ้นไปจะได้รับเงินช่วยเหลือนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ผู้ที่ผลงานไม่ได้ตามเป้าหมายที่บริษัทกำหนดจะได้รับการช่วยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า เงินช่วยเหลือค่าโทรศัพท์นี้ไม่ใช่ค่าตอบแทนการทำงานระหว่างเวลาทำงานปกติตามสัญญาจ้างไม่ใช่ค่าจ้าง
ค่ะค่ารับรองลูกค้าคืออยากจะถามทนายว่าแบบว่าบริษัทของเราจะมีการจ้างพนักงานฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ค่ะก็จะเป็นหน้าที่แบบพวก entertain ลูกค้าพาลูกค้าไปไปทุกที่ที่ลูกค้าอยากไปค่ะแบบอย่างเช่นไปสปาไปนวดอย่างนี้ก็แบบพาไปเป็นประจำอยู่แล้วค่ะแล้วทีนี้ทางบริษัทอ่ะมีปัญหาคือจ่ายเงินให้กับพนักงานอะไม่ทันก็เลยตกลงกันว่าให้พนักงาน ออกเงินตัวเองก่อนนะคะในแต่ละเดือนอยากจะถามคุณทนายคะว่าต้องจ่ายเงินให้กับพนักงานยังไงคะถึงจะไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างอะค่ะ
อ๋อในส่วนกรณีนะคะถ้าเกิดเป็นค่ารับรองลูกค้าใช่ไหมคะ เอ่อเงินค่ารับรองลูกค้านะคะที่ลูกน้องจ่ายแทนไปก่อนแล้วก็นายจ้างจ่ายคืนให้นั้นจะไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างนะคะแต่ว่าเป็นเงินที่นายจ้างจ่ายให้กับเจ้าของสนามกอล์ฟเจ้าของเอ่อสปาหรือเอ่อร้านนวดนะคะที่พนักงานเราพาลูกค้าไป โดยจ่ายผ่านคุณพนักงานเท่านั้นนะคะจึงไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเงินค่ารับรองลูกค้านะคะก็คือมีการจ่ายแบบว่าจ่ายเป็นจำนวนที่แน่นอนเท่ากันทุกเดือนนะคะสมมุติเดือนละ สองพัน สองพัน เท่ากันทุกเดือนแล้วก็ไม่มีการนำใบเสร็จมาแสดงว่าใช้จ่ายจริงเท่าไหร่นะคะคือส่วนนี้จะต้องถือว่าเป็นค่าจ้างในการจ่ายให้กับลูกจ้างโดยตรงนะคะ เพราะว่าไม่ต้องส่งต่อให้ใครนะคะแบบนี้เลยค่ะถึงจะถือว่าเป็นค่าจ้างนะคะถ้าเกิดในส่วนของคุณประธานบริษัทนะคะดิฉันก็อยากจะขอแนะนำเงื่อนไขดังนี้นะคะ
ตัวอย่างการเขียนเงื่อนไขค่ารับรองลูกค้าไม่ให้เป็นค่าจ้าง เงื่อนไขการจ่าย หนึ่ง เงินค่ารับรองนี้ให้เบิกได้ตามจริงไม่เกินวงเงินที่กำหนดและให้นำใบเสร็จรับเงินมาแสดงในการขอเบิกทุกครั้ง สอง บริษัทจะจ่ายเงินคืนให้พนักงานทางบัญชีเงินเดือนแล้วจะจ่ายค่าภาษีให้กรณีที่ฐานภาษีสูงขึ้นจากเงินค่ารับรองนี้ สาม เงินค่ารับรองนี้เป็นเงินที่บริษัทจ่ายให้เพื่อนำไปเลี้ยงรับรองลูกค้าไม่ใช่ค่าตอบแทนการทำงานระหว่างเวลาทำงานปกติตามสัญญาจ้างไม่ใช่ค่าจ้าง
แบบนี้ก็จะช่วยให้ไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างนะคะในการจ่ายให้กับลูกจ้างกรณีเป็นเงินค่ารับรองลูกค้าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทนาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันเป็นเจ้าของบริษัทนะคะพอดีอยากมาถามคุณทนายเรื่องค่าเบี้ยขยันนะคะก็คือในบริษัทของฉันมีอัตราการหยุดงานสูงมากเลยค่ะแผนก เอช อาร์ เลยมีการเสนอต่อดิฉันว่าอยากมีการให้เบี้ยขยันนะคะดิฉันก็เลยอยากมาถามปรึกษาคุณทนายว่าถ้าดิฉันให้เบี้ยขยันนี้ดิฉันจะได้ประโยชน์อย่างไรและถ้าจ่ายแล้วจะเป็นค่าจ้างหรือไม่ขอให้คุณทนายช่วย ตอบให้ดิฉันได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะอันดับแรกดิฉันขอเกริ่นก่อนนะคะว่าเออเงิน เงินทุกวันนี้นะคะลูกจ้างบริษัทต่างๆนะคะก็จะชอบเข้าใจว่าตนเองมีสิทธิ์ลาลาป่วยได้ค่ะถึงแม้ลาป่วยก็จะได้ค่าจ้างนะคะก็คือลาป่วยได้ประมาณเออเขากำหนดให้ปีละประมาณสามสิบวันนะคะคือวันละสามร้อยถึงแม้ว่าคุณจะลาคุณก็จะสามารถได้เงินสามร้อยเหมือนเดิมนะคะก็คือ เงินสามร้อยนี่ถือว่าเป็นค่าจ้างขั้นต่ำของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะ ก็คือทั้งปีก็เท่ากับว่าลูกจ้างจะได้เงินเปล่าๆไปประมาณ เก้าพัน บาทต่อปีซึ่งเป็นเงินฟรีๆจากการลานะคะกรณีเช่นนี้ก็จะทำให้บริษัทเสียเงิน เก้าพัน บาทต่อปีให้กับลูกจ้างนะคะโดยที่ไม่ได้งานอะไรเลยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพนักงานลาป่วยสองวันนะคะเดือนหนึ่งสองวันก็บริษัทจะต้องจ่ายฟรีๆไปให้กับพนักงานคนนั้นนะคะก็คือหกร้อยบาทต่อเดือนนะคะโดยที่บริษัทไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบริษัทมีการกำหนดว่าจะมีการจ่ายจ่ายค่าเบี้ยขยันให้กับลูกจ้างหรือพนักงานนะคะเดือนละห้าร้อยบาทแล้วพนักงานคนนั้นก็จะสามารถมาทำงานทุกวันโดยที่ไม่มีการมาสายไม่ลาไม่ขาดนะคะบริษัทก็จะได้ประโยชน์เต็มๆจากการจ่ายเงินห้าร้อยบาทนะคะคุณก็ลองคำนวณเอาดูว่าระหว่างคุณจะจ่ายห้าร้อยบาทให้พนักงานลาโดยที่ไม่ได้ผลประโยชน์ใดๆเลยหรือว่าคุณจะจ่ายให้กับพนักงานห้าร้อยบาทแล้วคุณได้งานด้วยอันนี้ก็ลองให้บริษัทนำไปพิจารณาดูนะคะ
ค่ะแล้วในส่วนของค่ารักงานนะคะที่บริษัทของดิฉันนะคะก็มีพนักงานคนหนึ่งนะคะที่แกมาทำงานตั้งแต่เช้าค่ะมีการสอดส่องดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็รถที่แกใช้ทำงานก็มีความสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะการรับส่งงานก็ครบทุกงานนะคะก็คือสรุปแกเป็นพนักงานดีเด่นค่ะในบริษัทของดิฉันนะคะแล้วก็ดิฉันเลยให้แกไปเดือนละห้าร้อยบาทแล้วก็น้องผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะคะฉันประเมินให้ให้น้องผู้หญิงคนนี้นะคะเกือบร้อยคะแนนทุกเดือนนะคะแล้วก็ให้เงินเหมือนพนักงานขับรถนะคะเท่ากันค่ะดิฉันเลยอยากสอบถามคุณทนายนะคะว่าจะใช้หลักเกณฑ์อย่างไรในการจ่ายค่ารักงานได้สมเหตุสมผลค่ะ
อ๋ออันดับแรกก็ขอแสดงความยินดีกับบริษัทคุณด้วยนะคะถือว่าได้พนักงานที่ดีมากเลยนะคะการจ่ายค่าอย่างนี้เขาเรียกว่าค่ารักงานนะคะก็คือเป็นการจ่ายให้กับพนักงานที่มีการทำงานที่ดีเด่นนะคะโดยก็คือเป็นการให้รางวัลกับพนักงานที่มีความตั้งใจในการทำงานนะคะเช่นการทำความสะอาดรถการรับส่งงาน เอ่อครบตามกำหนดนะคะ บริษัทก็ควรจะมีการจ่ายเอ่อจ่ายค่าจ่ายรางวัลนะคะ เพื่อเป็นค่ารักงาน แล้วก็ค่าบริการดีเด่นให้กับพนักงานนะคะ ก็จะมีอัตราและเงื่อนไขต่างๆ ดังนี้นะคะ
ตัวอย่าง การเขียนเงื่อนไขเงินรางวัลรักงาน เกณฑ์การพิจารณา บริษัทจะจ่ายให้พนักงาน รักงาน รักรถ ตามหลักเกณฑ์ต่อไปนี้ หนึ่ง มาทำงานก่อนเวลา สิบ นาทีทุกวัน สิบ คะแนน สอง ความสะอาดของรถ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สิบ คะแนน สาม การมีน้ำใจกับบริษัท สิบ คะแนน สี่ บันทึกการซ่อมรถตรงตามกำหนด สิบ คะแนน และ ห้า การรับงาน ส่งงานครบกำหนด หกสิบ คะแนน พนักงานที่ได้คะแนนรวม เก้าสิบ คะแนนขึ้นไป จะได้รับรางวัลรักงาน รางวัลบริการดีเด่น เดือนละ หนึ่งพัน บาท
ค่ะดิฉันก็อยากสอบถามอีกเรื่องหนึงนะคะก็คือค่านายหน้านะคะค่ะในส่วนบริษัทของดิฉันนะคะเป็นบริษัทขายสินค้าค่ะมีพนักงานขายตรงสินค้านะคะมียอดขายแต่ละเดือนหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะมีสมาชิกที่ต้องดูแลห้าสิบกว่าคนไม่มีเงินเดือนนะคะได้แต่ค่านายหน้าจากการขายของเองและของสมาชิกค่ะเมื่อวานเขาไปฟังการบรรยายกฎหมายแรงงานเขาก็มาบอกกับดิฉันว่าดูเหมือนงานที่เขาทำเป็นงานจ้างเหมารายชิ้นค่ะดิฉันจึงอยากจะถามว่าเขาถือเป็นลูกจ้างตามกฎหมายหรือไม่ และงานของเขาถือเป็นงานจ้างเหมารายชิ้นหรือไม่คะ
อ่าดิฉันขอตอบคำถามในส่วนของลักษณะว่างานของเขาถือว่าเป็นลูกจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานหรือไม่นะคะ ตอบเลยว่าไม่นะคะ เนื่องจากว่าใบสมัครของเขาเป็นใบสมัครสมาชิกนะคะ ไม่ใช่ใบสมัครงานค่ะ แล้วก็ลักษณะงานของเขานะคะก็คือมีการเข้างานเลิกงานก็คือไม่ต้องมีมาตรการนะคะ ว่าจะไปเอ่อเขาจะไปขายหรือไม่ไปขายก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองนะคะ ไม่ต้องมีการลาไม่ต้องมีการบอกนะคะ หรือว่าเขาจะลาออกจากสมัครงานใหม่ก็ได้ทุกเมื่อนะคะ แล้วก็เป็นการทำงานโดยอิสระนะคะ แล้วก็ไม่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของผู้ใดค่ะ จึงไม่ถือว่าเป็นลูกจ้าง แล้วก็งานลักษณะดังกล่าวนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นงานจ้างเหมารายชิ้นนะคะ เพราะว่าไม่มีการทำงานให้กับเจ้าของบริษัทโดยตรงนะคะ แล้วก็ไม่มีการตรวจรับงานหรือว่าการส่งคืนบริษัทนะคะ เงินที่จ่ายให้ลูกจ้างในลักษณะแบบขายตรงนี้จึงเรียกว่าค่านายหน้านะคะ
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณทนายมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คุณทนายมีเรื่องกุ้มใจจะมาปรึกษาค่ะเนี่ยเดิมบริษัทจัดค่าอาหารกลางวันให้พนักงานแต่ทีนี้พอหาคนทำอาหารไม่ได้ก็เลยจ่ายเงินให้พนักงานไปซื้ออาหารทานข้างนอกอะค่ะ เออแบบว่าคนเข้าใหม่ก็ได้เหมือนกันตอนนี้ก็จ่ายมาเป็นยี่สิบปีแล้วอะค่ะคืออยากจะทราบว่าเงินค่าอาหารที่จ่ายทุกวันเนี่ยจำนวนเงินแน่นอนเท่ากันทุกวันมันเป็นค่าจ้างไหมอะคะ
อ๋อ ก็คือค่าอาหารนะคะไม่ใช่ค่าจ้าง เหตุผลก็คือการนั่งทานอาหารดื่มน้ำมันเป็นการทำในเวลาพักไม่ใช่เวลางานตามสัญญาจ้างแต่มันก็ไม่ใช่เสมอไปค่ะมันมีบางกรณีที่นายจ้างย้ายลูกจ้างไปอีกสาขาหนึ่งจะเพิ่มเงินเดือนให้พี่แกก็ไม่ได้เพราะว่าเงินเดือนพี่แกสูงอยู่แล้วทีนี้จะให้พี่แกลาออกก็ไม่ได้อีกเพราะว่าค่าชดเชยก็จะสูงตามไปด้วยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นให้เป็นค่าอาหารแทน แต่ว่าให้เป็นเดือนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทซึ่งมันก็ไม่สมเหตุสมผลเพราะว่าเดือนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทหารด้วยสามสิบวันก็จะตกวันละห้าร้อยบาทค่าอาหารอะไรจะวันละห้าร้อยใช่ไหมคะดังนั้นนายจ้างจะต้องเขียนเงื่อนไขเป็นอธิบายเป็นจึงจะรอดจากตรงนี้ค่ะ
โอ้ค่ะแล้วเงื่อนไขนี้มียังไงบ้างคะต้องเขียนเงื่อนไขแบบไหนอะคะ
อ๋อนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนเงื่อนไขนะคะ
ตัวอย่างการเขียนเงื่อนไขเรื่องค่าอาหารไม่ให้เป็นค่าจ้าง เกณฑ์การช่วยเหลือ หนึ่ง เงินช่วยเหลือค่าอาหารนี้ บริษัทจะจ่ายให้เพื่อเป็นสวัสดิการช่วยเหลือค่าอาหาร ค่าน้ำดื่มส่วนตัว ในเวลาพักหรือนอกเวลาทำงาน ไม่ใช่ค่าตอบแทนการทำงานระหว่างเวลาปกติตามสัญญาจ้าง ไม่ใช่ค่าจ้าง สอง ให้ได้รับการช่วยเหลือวันละ ห้าสิบ บาท ถ้าทำงานล่วงเวลาที่บริษัทมอบหมาย ให้ได้รับเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท สาม ผู้ที่ไปทำงานสายหรือทำงานในวันนั้นไม่ครบ สี่ ชั่วโมง จะไม่ได้รับเงินการช่วยเหลือนี้
ค่ะแล้วสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลล่ะคะพอดีบริษัทอะกำหนดวงเงินช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลให้พนักงานโดยให้บริหารเองไม่ได้ผ่านบริษัทประกันนะคะก็อย่างว่าแหละค่ะก็จะมีพวกช่างยุให้เราเพิ่มวงเงินรักษาเพื่อขยายความช่วยเหลือไปยังพ่อแม่ลูกแล้วก็สามีอะค่ะพอไม่ได้ดั่งใจก็บอกว่าเงินค่ารักษานั้นเป็นสภาพการจ้างงานไม่นำไปรวมค่าชดเชยเมื่อเลิกจ้างอะค่ะเลยงงว่าเอ่อสภาพการจ้าง ที่เขาบอกว่าเป็นค่าจ้างอะค่ะไม่รู้ว่ามันโผล่มาจากไหนและอยากรู้ว่ามันเป็นค่าจ้างไหมอะคะ
คือดิฉันจะอธิบายคำว่าสภาพการจ้างให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยนะคะว่าสภาพการจ้างนี่เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างข้อหนึ่งนะคะเป็นการจ้างงานว่าจ้างตำแหน่งอะไรให้ทำอะไรบ้างเริ่มทำงานวันไหนข้อสองก็คือทำงานกี่วันหยุดวันไหนพักเวลาไหนข้อสามก็คือได้ค่าจ้างเท่าไหร่เป็นรายวันหรือรายเดือนข้อสี่ก็คือได้สวัสดิการอะไรบ้างส่วนข้อสุดท้ายก็คือถ้าเลิกจ้างแล้วจะจ่ายเงินให้หรือไม่จ่าย พอถึงตรงนี้ก็น่าจะเอ่อเข้าใจแล้วนะคะว่าสภาพการจ้างคืออะไร
เออแล้วสรุปมันเป็นค่าจ้างไหมอะคะ
ไม่ใช่ค่ะคุณก็นำคำตอบนี้ไปเอ่อบอกกับพนักงานได้นะคะว่าไม่ใช่ค่าจ้างเหตุผลก็คือเป็นเงินที่นายจ้างช่วยเหลือค่ายาค่าหมอค่าโรงพยาบาลให้กับลูกจ้างที่เจ็บป่วยส่วนตัวไม่ใช่ค่าตอบแทนขณะทำงานให้นายจ้างค่ะ
เนี่ยคุณทนายมีอะไรจะมาเมาส์เมื่อคืนไปเที่ยวกับแฟนมาแล้วตกเป็นสามีภรรยากันโดยไม่ได้ตั้งใจอะค่ะแต่ พอหนูอะไปขอเงินของขวัญแต่งงานจากบริษัทอะค่ะเขาก็บอกไม่ให้และหาเรื่องจะเลิกจ้างให้ได้อะเลยอยากจะถามคุณทนายว่าถ้าเขาเลิกจ้างหนูจริงๆอะหนูจะฟ้องให้บริษัทนำเงินของขวัญแต่งงานมารวมกับค่าชดเชยได้ไหมอะคะ
อ๋อ คือจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าการที่จะได้รับเงินของขวัญแต่งงานจากบริษัทนั้นต้องแต่งงานอย่างเป็นกิจจลักษณะรักจริงไปสู่ขอพ่อแม่จัดพิธีแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมายจึงจะเข้าข่ายได้รับเงินของขวัญนี้ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วเงินของขวัญแต่งงานเนี่ยเป็นค่าจ้างไหมอะคะ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าการแต่งงานเป็นกิจกรรมส่วนตัวไม่ใช่การทำงานให้กับนายจ้าง เงินที่จ่ายให้เป็นของขวัญที่บริษัทแสดงความยินดีให้กับความสมรสสมรักส่วนตัวจึงไม่ใช่ค่าจ้างค่ะ
อ๋อค่ะแล้วจำแบบเนี้ยจำเป็นต้องมีเงื่อนไขไว้ไหมคะจะได้รู้แจ้งเห็นจริงเลยว่าเงินของขวัญน่ะเป็นรางวัลไม่ใช่ค่าจ้างอะค่ะ
อืมถ้าทุกคนเข้าใจก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะเขียนกันไว้ก็ได้ค่ะ
ตัวอย่างการเขียนเงื่อนไขเรื่องเงินของขวัญการแต่งงาน เงื่อนไขการจ่าย หนึ่ง พนักงานทุกคนที่แต่งงานจะได้รับของขวัญการแต่งงานคนละ สามพัน บาท ถ้าพนักงานแต่งงานกันเองให้ได้รับ ห้าพัน บาท สอง ให้ได้รับครั้งเดียวตลอดอายุการเป็นพนักงาน สาม ให้นำทะเบียนสมรสมาเป็นหลักฐานในการรับ สี่ พนักงานที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางชู้สาว มีคนรักหลายคนจนเกิดปัญหาเกี่ยวกับการแต่งงาน จะไม่ได้รับเงินของขวัญแต่งงานนี้ ห้า เงินของขวัญแต่งงานนี้ไม่ใช่ค่าตอบแทนการทำงานระหว่างเวลาทำงานปกติ ไม่ใช่ค่าจ้าง
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอคะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำแนะนำค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะยังไงมีเรื่องอะไรก็สามารถมาปรึกษาได้ตลอดนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ